โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วย ตอนนี้อยู่กับผมช่อง เค เอช Game นะ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาเล่นทอมสกิลเทพบุตรฮิปฮอปมานะ อ่ะ อ้าว โอ้ไม่ โอเค เอ้า ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าใช้งานหรือเปล่านะ เมื่อกี้กดทดลองไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ากดใช้งานหรือยัง เดี๋ยวต้องดูก่อน โอเคที่จริงแล้วตอนแรกผมจะรีวิวแมวขาวนะ แต่เนื่องจากคลิปวิดีโอแมวขาวมันเสียท่านผู้ชมคิดดูแล้วกัน ว่าเสียได้ไงอ่ะ โอ้โห โคตรเสียดายตามท่านผู้ชม โจรสลัด โอเค เดี๋ยวเราอยู่ห้องเอ้า skin หมาหรือท่านผู้ชม โอเคสรุปวันนี้เราคงได้มารีวิว skin หมา แล้วท่านผู้ชมดูขวดพริกไทยนี่สิ เฝ้า อี เอ็กซ์ พี หน่อย ท่านผู้ชมคิดว่าจะมีหนูตัวไหนมาเอา อี เอ็กซ์ พี บ้าง ข้าไม่หลงกลเจ้าหรอกหนูโจรสลัดเอ๋ย ข้าก็จะยืนนิ่งของข้าไปเรื่อยๆ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยเชฟ โคตรเกรียน โอเค มีรูตรงนี้หนึ่งรู บทสติครับท่านผู้ชมบทสติ ไม่เหลือสติแล้ว อ่าฮ่า ตึ๊ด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 โอเคผมค่อนข้างจะตึงเครียดหน่อยอะนะ ฮึบนี่ไงกลางบ้านเลย ครั้งที่ไม่มีกับดักนะ ไม่รู้จะได้ไหมอืเสียง เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ อืม ว่าแต่ราชานี่มันมันอยู่ที่ โอ้โห โอ้โห ถ้านายไม่มาช่วยแล้วก็ นายก็มีโอกาสพ่ายแพ้เกมได้ เฝ้าครับสายเฝ้าฮึบมาแล้ว โอเค ระหว่างนี้เราก็ไล่ตัวนี้ต่อได้เหมือนกันนะ โอ้โห โอ้โห ลูกกอล์ฟ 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 สงครามลูกกอล์ฟ แล้วก็ล้มไปจ้า เฮือก โอ้โห โอ้โห โอเค ตานี้ก็มีโอกาสชนะแล้วนะ โอเคมาสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ